มาต่อกันอีกข่าวหนึ่งค่ะแหมต้องบอกว่าที่ประตูน้ำจังหวัดขอนแก่นของเราอีกเช่นเคย เรื่องของโควิดเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีการตอกย้ำมาตรฐานนะคะ เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคด้วยครบสามเวลารถที่มีการเข้ามีการออก ต้องมีการตรวจทั้งหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านกาแฟร้านอาหารตู้ เอ ที เอ็ม จะมีการทำความสะอาดทุกๆอย่างให้สะอาดหมดเลยอ่ะไปดูตามภาพค่ะ ที่ศูนย์ค้าส่งตลาดประตูน้ำขอนแก่นนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งนายชวลิตประตูน้ำขอนแก่นนะคะ มีการนำเจ้าหน้าที่และบุคลากรประจำตลาดประตูน้ำขอนแก่นนะคะ ให้มีการทำความสะอาดพื้นที่รอบของตลาด ไม่ว่าจะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ร้านค้า ร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ในตลาดประตูน้ำขอนแก่นทุกๆที่นะคะ จะมีการพ่นยาฆ่าเชื้อภายในตลาดนะคะ มีการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกจุดที่เป็นพื้นผิวสัมผัส อย่างที่บอกไปตู้ เอ ที เอ็ม เราก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะ เมื่อ ไปกดจิ้มเลขบ้างตัวเลขบ้างค่ะ ไม่รู้ไปหยิบจับสัมผัสอะไรมาบ้าง หลากหลายมือ เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดรับประทานอาหารแหมคนเดินเข้าเดินออกรับประทานอาหารก็เยอะเช่นกันนะคะ รวมไปถึงจุดนั่งพักรอตามมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขเราก็ต้องทำความสะอาดเช่นกัน ผู้ที่มาใช้บริการจับจ่ายซื้อสินค้า ก็ต้องทำความสะอาด ก็อยากให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจนะคะว่าทุกอย่างเนี่ย เราเข้มงวดหมดเลยนะคะ ต้องไปดูขณะที่บรรยากาศตอนนี้ในการเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดทุกจุด นะคะ สินค้าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปเลือกซื้อสินค้าต่างๆเนี่ย คึกคักเหมือนเดิม ไม่ได้เงียบเหงานะ ยังเหมือนเดิม แต่ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตนเองไว้ด้วย ใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้ง